เมื่อชวนให้ตื่นเต้นด้วยการกลับสู่เวทีของเจมาทำให้เราต้องรอคอยการกลับมาของละครเวทีสุดฮิตวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆที่เคยสร้างกระแสในวงการมายาวนานถึง 10 ปีตอนนี้ได้มีการเปิดตัวเวอร์ชั่นใหม่ในชื่อวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเดอะสรวนมิวสิคัลแถมยังมีโอกาสได้เห็นเจมาพระเอกหนุ่มที่หลายคนหลงรักขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกในชีวิต สำหรับแฟนคลับละครเวทีที่เคยสนุกสนานไปกับการแสดงที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์คงไม่พลาดที่จะตื่นเต้นกับการกลับมาของผลงานนี้ที่แน่นอนว่าสร้างความสนุกสนานและเสียงหัวเราะให้กลับคืนมาอีกครั้งด้วยการแสดงที่ไม่เหมือนใครโดยบรรยากาศการถ่ายทำโปสเตอร์เมื่อเร็วๆนี้มีนักแสดงคุณภาพเข้าร่วมมากมายเช่น Tong-Neng Radklao Kit Kittinant แพรพิชชาภาและอีกหลายคนที่มาช่วยสร้างสีสันให้กับการแสดงครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีพระเอกคนใหม่ Pru Patthajaree ที่น่าจับตามองอีกด้วยเขาแสดงเป็นดาเจ้าสาวของนบ เจมมา ซึ่งกำลังเตรียมตัวเข้าสู่พิธีวิวาห์อย่างมีความสุขแต่ทว่าความสนุกกลับเกิดขึ้นเมื่อวันสำคัญกลับมีเรื่องวุ่นวายเมื่อโจทก์เก่าทั้ง3คนของนบได้แก่นนท์อินทนนท์ณัฐเอ็มเพรสและจ๊ะจ๋าแดนดาวได้มาปรากฏตัวในงานกลางงานแต่ง จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในวันที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนี้ เมื่อคำนึงถึงการที่โจทก์เก่า3คนต่างมีจุดประสงค์ของตนเองนนท์ซึ่งมีแนวโน้มจะเผยความลับของนบขณะที่นัดกลับมาพร้อมบาดแผลใจจากความสัมพันธ์และจ๊ะจ๋าที่อาจกลายเป็นนักแฉสุดเจ๋งเรื่องราวของนบทำให้เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่างานนี้จะจบลงอย่างไร นอกจากนี้ยังมีคู่รักรุ่นใหญ่ที่ไม่ยอมแพ้กันเช่นแม่นงและป๋าเกริกที่เล่นโดย Tong-Neng และกิตตามลำดับสร้างฉากอารมณ์ขันให้กับการแสดงขณะที่สาวแพรในบทพราวยังเสริมเสน่ห์และความสนุกสนานให้กับเรื่องราว วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเดอะสรวนมิวสิคัลจะเริ่มเปิดการแสดงตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 พร้อมทั้งเปิดจองบัตร Pre-Sale เพียง 7 วันตั้งแต่ 15 ถึง 21 กันยายน 2568 โดยบัตร Public Sale จะเริ่มขายในวันที่ 22 กันยายน 2568 ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์และราคาบัตรเริ่มต้นที่ 800 บาท เตรียมตัวรอไปพบกับความสนุกและเสียงหัวเราะที่ไม่มีวันลืม แล้วคุณมีความคิดเห็นหรือคาดการณ์เกี่ยวกับการแสดงนี้อย่างไรคิดว่าเรื่องราวจะสนุกและแปลกใหม่จริงหรือไม่มาแสดงความคิดเห็นกันเถอะ